ยังอยู่กันในพื้นที่ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะเราไปติดตามกันที่กศนนครศรีธรรมราชค่ะก็ได้มีการจัดอบรมโครงการจิตอาสาสร้างความรู้ความเข้าใจมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวมค่ะรวมกันปกป้องแล้วก็เชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ค่ะ ที่สำนักงานกศนจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะมีการจัดโครงการอบรมหลักสูตรจิตอาสาประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะโดยกิจกรรมนี้ค่ะจัดขึ้นที่ห้องประชุมราชพฤกษ์มีนายสมพงษ์มาร์คมณีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็เป็นประธานในพิธีแล้วค่ะพร้อมด้วยนายเรวัตแพทส่งค่ะผู้อำนวยการสำนักงานกศนจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็มีผู้บริหารสถานศึกษาข้าราชการเจ้าหน้าที่ครูกศนรวมไปถึงบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมโครงการจำนวนว่าหนึ่งร้อยสามสิบคนค่ะ
อืม ครับผู้ผู้อำนวยการสำนักงานกศนนครในเกกบวได้น้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการอบรมให้ผู้ที่เข้ารับอบรมมีความรู้ความเข้าใจมีจิตสาธารณะต่อส่วนรวมนะครับรวมกันปกป้องเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์สามารถนำความรู้ที่ได้รับไปช่วยเหลือผู้อื่นที่ได้รับความเดือดร้อนอีกทั้งมุ่งให้เกิดการสร้างอุดมการณ์สร้างจิตสำนึกนะครับสร้างระเบียบวินัยสามารถนำไปใช้ในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อไปนั่นเองครับอืม
ค่ะ